สวัสดีค่ะ พี่น้องสุขุสุขคนจ้า มาจ้ามื้อนี้สิพามากินข้าวจ้า ดนแล้วที่บ่ได้พ้อกันเนาะจ้าเนาะพี่น้อง นานแล้วที่ไม่ได้พ้อกันจ้ะพี่น้องมื้อนี้พี่น้องได้ของแซ่บมาจ้า ได้ของแซ่บมา นี่จ้า ปลาร้าสับ ปลาแดกบ้องจ้ะพี่น้องได้ปลาแดกบ้องมาจ้ะกินกับอัน คะน้าทะเลจ้ะ คะน้าทะเลนอร์เวย์ จ้ะพี่น้องมากินข้าวนำกันจ้า บ่ได้พ้อกันดนแล้วเนาะ มาจ้ะมามามาแซ่บนำกัน มามาจ้ะพี่น้อง อันนี้ผักเกษตรจ้ะ ผักกระถินนอร์เวย์ ไปได้ผักมาจ้ะพี่น้อง หมู่พาไปเก็บจ้ะแต่ผักนี่จริงๆอัน เก็บได้เฉพาะที่เขาให้เก็บจ้ะเพราะบางทีเขาสิติดป้ายไว้ค่ะคะน้าทะเลว่าบ่ให้เก็บ เป็นอัน ผักที่เขาหวงห้าม ไปเก็บมาแต่พอกินจ้ะพี่น้องบ่เอาหลาย อืม เกือบปีจ้ะพี่น้องพ่วมได้กินปลาแดกบ้อง โอ้ แซ่บคัก เกือบปีจะพ่วมได้กิน อันนี้ผักติ้วจ้ะ ผักติ้ว ผักติ้วนอร์เวย์พี่น้อง มันก็สิส้มๆคือผักติ้วบ้านเฮาจ้ะ เมื่อวานวันอาทิตย์นี้พอดีอั่น หมู่พาไปเก็บจ้ะ ส้ม สั่งปลาอัน ปลาข้างเหลือง ปลาข้างเหลืองเอ่องา สั่งจากคนไทยในนอร์เวย์นี่แหละจ้ะพี่น้อง เพิ่นขายจ้ะ ขนมดอกบัวจ้ะ สั่งเขามาคือกัน <laughs> นี่ว่าสิสั่งมาให้ลูกสาวกับอัน แฟนกินจ้ะ อันนี้ผักกาดหิน มันเป็นดอกแล้วพี่น้อง ผักกาดหิน ข้าแต่ยากกับเรียนพี่น้อง ข้าแต่ยากกับเรียน เดี๋ยววันที่สิบอัน สิบแปด สิบแปดอัน มิถุนากับปิดเทอมมาจ้ะ ยังบ่ไปไหนเลยมาไหนเลย หัวสมองนักเรียน บ่ทันไปถึงไหนเลยจ้ะ หมูย่างอ้ายเราเฮ็ดไว้ให้ก็เลยกินให้เราแหน่ ยากกับโรงเรียน ยากกับลูกกับเต้านำพี่น้องจ้า หลายสิ่งหลายอย่างจ้ะ อืม แต่ว่าเดี๋ยวอันถ้าเรียนผ่านเรียนจบแล้วก็สิสบายแล้วจ้ะพี่น้องมีงานเฮ็ดมีงานเฮ็ดแล้วก็ กินหมูกับปลาแดกบ้องมันก็บ่ค่อยเข้ากันปานใดจ้ะพี่น้อง ข่อยก็ไปเก็บมาแต่พอกินจ้ะ บ่เอาของเพิ่นหลาย เฮาเก็บเฮาสิเก็บ เฮาสิเก็บแต่ยอดจ้ะพี่น้อง มันจะเก็บแต่ยอดอ่อนๆ เพราะว่า เพิ่นสิได้แตกจ้ะ เก็บยอดอ่อนแล้วเพิ่นก็สิแตกขึ้น อืม ขึ้นถึงบักขาม เพิ่นใส่บักขามเปียกจ้ะ <coughs> ส้ม ข้าวหมดเรียบร้อยพี่น้องว่าสิบ่เติมข้าวจักสิเป็นไปได้บ่ ผักก็แซ่บแซ่บปลาแดกบ้องก็แซ่บจ้าพี่น้องคลิปนี้ขอบคุณเด้อค่ะที่เข้ามาติดตามรับชมจ้า